ตั้งใจดู อ่ะคูณสิบหกโอ้โห โอ้โห โอ้โห แปดร้อยสามสิบหกบาทนะ
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวาย ซ้อเอ๋ขอเตือนนะจ๊ะ นะจ๊ะ
มาในเกมการดวลล่าค่าหัวสุดวาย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 จากค่าย พี จี มาไหม วันนี้เงินทุนจุกๆไปเลย สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เออ ให้มันรู้ไปเลยว่าทุนน้อยก็เล่นได้ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ ระดับซ้อนะ เล่นไปเลย สามบาท ออโต้อีก สามสิบหมุน โอ้โห ใจถึงสุดๆ ใครเล่นไม่แตก เดี๋ยวจะเล่นให้ดู ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องวู่วามนะ ไม่ต้องวู่วาม ค่อยๆค่อยๆไหล ค่อยๆไหล ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จะสิบหมุนแล้วยังไม่จ่ายสักบาท ไม่เป็นไร รอได้วันนี้ว่าง เออ มาแล้วนี่ไง มาแล้วนี่ไง คูณสองละ เออ อืม คูณหนึ่ง ไหลไปก่อน เอ โอ้โห ช่องแรก จึ๊จะเลย จึ๊จะเลย เฮ้ย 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 ไม่มีอะไร เฮ้ย ไปงั้นแหละ นี่ ตัวที่สามอยู่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เราเพิ่งจะมา อ้า <laughs> สงสัย สงสัย เฮ้เฮ้ออะไรของมึง เอามาก่อนเถอะ มาสักทีเถอะ นะ สามสิบหมุนหมดไปแล้ว เอ้ย ห้าบาทไปเลย สามสิบหมุน ไป เออ มา แหม เสียง scatter เข้ามานี่มันแบบกระแทกใจดีเหลือเกิน เออ ทำงานหน่อยวายน่ะ อือหือ คูณสี่ โอ้โห ไม่ยอมคูณแปดนะ ปืนช่องแรกก็ไม่เข้า เออ scatter มาทีละตัว ตึ้ง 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 อ้า สองตัว ไปล่ากันถึงไหนเนี่ย เอา scatter ไปด้วยหรือยังไงเนี่ย เธอ โอ้เธอเจ็บจี๊ด มาจ้ะ เป็นกำลังใจด้วยจ้ะ อือหือข้างบ้านก็สมน้ำหน้ากันหมดแล้ว คูณสี่ไหม อือหือแน่นอนจริงๆ สิบบาท สามสิบหมุนเอาให้มันจบจบ สิ้นสิ้น ไป จะจ่ายไหม เออ เอาเอาให้มันเต็มที่ จุกกว่านี้ไม่มีแล้ว ได้หมดอะได้หมด ขออีก สามสิบ มันก็ต้องมีจ่ายบ้างแหละ ดูสิ มันจะขึ้นแบบเงินไม่พอเลยไหมอ่ะ <laughs> นอกจากเสียตังค์แล้วเสียสติด้วยนะตอนนี้อืออาอืออาเฮ้ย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 ว่าพี่เขาเด้อว่าพี่เขาเด้อเออเออ เออ เออหลุยช้างเย็ด ไม่เล่นเลยไอ้สัตว์ ไปจ้ะ ใครว่าเธอเมื่อกี้ เฮ้ย มายากมาเย็นแล้วจะไม่จ่ายเนาะ คือสมาแจ๊ะแท้เงอ หมายสุดท้ายอะทุกคน ตั้งใจดูอ่ะคูณสิบหกโอ้โห โอ้โห โอ้โห แปดร้อยสามสิบหกบาทนะกับเบ็ดสิบบาท ไม้สุดท้าย ยังไง กรี๊ดเลยได้ไหม มีไหลต่อนะมีไหล มีไหลต่อนะ อืม อืมไอสัตว์อืม อือหือ เอาให้หมด เออ เออเออโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ซอด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้ะ